คอลัมน์ คนปลายซอย เพราะรักท่าน-จึงป่าวร้อง มนุษย์ทั้งโลกต่างปรารถนาที่จะมีครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น แล้วรู้ไหม หลากหลายหนึ่งในแสนในล้านปรารถนานั้น มีประเทศไทย เมืองไทย อยู่ในปรารถนาของเขาเหล่านั้นด้วย สักครั้งในชีวิต ขอได้มาเยือนเมืองไทย เราคนไทยฟังแล้วอดปลื้ม อดภูมิใจในชาติบ้านเมืองของเราไม่ได้ จริงไหม แล้วรู้ไหม ว่าอะไรคือเสน่ห์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกปรารถนาอย่างนั้น วัด วัง ศิลปะวัฒนธรรม ความสวยงามบ้านเมือง อาหารอร่อยและสมบูรณ์ ค่าครองชีพถูก คมนาคมหลากหลาย การสื่อสารทันสมัย และอื่นๆ ก็ใช่ แต่นั่นเป็นเพียงองค์ประกอบ งั้น รอยยิ้มคนไทยหรือ นั่นก็แค่ภายนอก ผมจะบอกให้ เสน่ห์ประเทศไทยอยู่ที่พวกเราคนไทยทุกคนนี่แหละ เพราะทั้งโลกจะหาคนชาติไหนเหมือนคนไทยเป็นไม่มี ที่อัธยาศัยเป็นมิตร โอบเอื้ออารี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปันผู้อื่น เมตตา อภัย ใจบุญสุนทาน นี่คือลักษณะไทยเป็นชาติเดียวในโลก ที่ใครมาสัมผัสแล้วต้องหลง เพราะโลกรอบตัว ทั้งที่เขาอยู่และที่ไปสัมผัส ล้วนตัวใครตัวมัน ซึ่งแสนจะแห้งแล้ง ไม่มีแอ่งน้ำใจให้ต่อกัน ต่อคนต่างบ้านต่างเมืองได้ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ เหมือนดั่งได้มาเยือนเมืองไทย คนไทยเลย คนไทยและน้ำใจนี่แหละ คือเสน่ห์ของไทย ที่ใครมาก็หลง จนเป็นร่ำลือด้วยมหัศจรรย์ โดยเฉพาะคนสังคมตะวันตก จึงเป็นที่ปรารถนาของคนที่ยังไม่มีโอกาสมา ขอให้ได้มาสักครั้งในชีวิต วันนี้ สิบสี่ สิงหา หยุดชดเชยวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ สิบสอง สิงหา ตอนผมเป็นเด็ก ดูรูปในหนังสือพิมพ์ก็เกิดความสงสัย ว่าพระเจ้าแผ่นดินกับพระราชินี ทำไมท่านไม่อยู่สบายๆในวัง ต้องออกมาลำบากตรากตรำทำไม วันๆเห็นแต่ทรงนั่งรถลุยฝุ่นคลุ้งบ้าง ทรงลุยโคลนบ้าง เยี่ยมไต่ถามสารทุกข์สุขดิบชาวบ้านไปทั่ว โดยเฉพาะภาคอีสานเป็นประจำ ไปดูน้ำ ไปดูดิน ทรงคลุกฝุ่นกลางแดดเปรี้ยงๆ ซึ่งไม่รู้จะไปดูอะไรของท่าน ผมก็สงสัยตามประสาเด็กที่อยู่กับดินกับโคลนเป็นปกติชีวิต จนไม่เห็นจะต้องไปทำอะไรกับสิ่งเหล่านั้น ไม่เคยรู้ว่าคำว่าความเจริญ คำว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันเป็นยังไง พระองค์ท่านนำคณะแพทย์ไปด้วย มีชาวบ้านมารับการตรวจ การรักษามากมาย พระราชินีไม่มีอาการรังเกียจชาวบ้านเลย ส่งมาไต่ถาม พูดคุยใกล้ๆ บางครั้งเห็นในรูป หน้าแทบจะชนหน้า ผมยังนึกเลย ตอนผมเจ็บป่วย แม่ยังไม่ดูแลผมใกล้ชิดขนาดนี้ ปล่อยนอนกลางบ้าน ตอนเช้ากับเย็นเท่านั้น มาจับผมขี่คอไปหาย่าใหญ่ ท่านเป็นหมอกลางบ้าน เขาเรียกย่าใหญ่กันทั้งตำบล ใครเป็นอะไรก็มาหาย่าใหญ่ หมอวิเศษประจำตำบล ย่าใหญ่รักษาได้หมดทุกโรค เพียงฝาละมีหนึ่งฝากับรากอะไรไม่รู้ ฝนฝนกับฝาละมี เอานิ้วชี้ที่ไม่เคยเห็นย่าใหญ่ล้างปากยา แล้วบอก เอ็งอ้าปาก จากนั้นก็เอานิ้วมหาการล้วงเข้าไปกวาดคอจนถึงลิ้นไก่ ถึงบัดนั้นยังจำติดตา ล้วงทีไรผมแหกปากร้องจนแม่ซัดเพียเพียที่ก้นทุกที เสร็จกรรมวิธีรักษา แม่ก็แบกผมขึ้นบ่ากลับบ้าน ไม่ตาย กลับหายแฮะ ครั้นโตขึ้นค่อยรู้ความ ว่าที่พระเจ้าแผ่นดินและพระราชินีไม่ประทับอยู่วัง แต่กลับเสด็จประหนึ่งระหกระเหินไปทุกถิ่นทุรกันดารนั้น ทั้งสองพระองค์ประหนึ่งบิดรมารดา ห่วงใยอาทรชีวิตความเป็นอยู่พสกนิกรของพระองค์ผู้ยากไร้ตามแถบถิ่นชนบท ไม่ว่าไกลไกลขนาดไหน เมื่อทรงทราบว่าพสกนิกรของพระองค์อยู่ที่นั่น ทั้งสองพระองค์ทรงลุยไปเยี่ยมเยียน ทรงไต่ถามถึงปัญหา ถึงอุปสรรคในการประกอบอาชีพ ก็ทรงทราบว่า น้ำ ความแห้งแล้ง คือปัญหาใหญ่ของคนในชนบท เพราะอย่างนี้นี่เอง ที่สงสัยว่าพระองค์ทรงลุยให้ลำบากลำบนเพื่ออะไร ก็เพื่อทรงไปสำรวจดิน และสำรวจแหล่งต้นน้ำ เพื่อสู่การแก้ไขที่ต้นราก สู่ความยั่งยืนนั่นเอง เมื่อผมมีชีวิตผ่านประสบการณ์โลกและชีวิตมากขึ้น ก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้น สมัยก่อนอีสานคู่กับคำว่าแล้ง คู่กับคำว่ายากจน แต่พอมีน้ำ แผ่นดินแล้งก็เปลี่ยนเป็นแผ่นดินทอง ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น อีสาน เหนือ ใต้ ได้รับการพัฒนาดีขึ้นเป็นลำดับ ณ วันนี้อีสานกำลังฟอร์มตัวเป็นภูมิภาค ศูนย์กลางเศรษฐกิจ การลงทุนและการคมนาคมแทนกรุงเทพ อาจพูดได้ว่า กว่าค่อนพระชนชีพของทั้งสองพระองค์ ทรงอยู่กับกลางดินกลางทราย กลางป่ากลางดงกับชาวบ้าน ทั้งอีสาน ทั้งเหนือ ทั้งใต้ มากกว่าประทับอยู่ในพระราชวัง เด็กๆก็นึกว่าเป็นพระราชาพระมหากษัตริย์แสนจะสุขสบาย ครั้นมาตอนนี้ความรู้สึกนั้นหายไป เปลี่ยนเป็นสงสารพระองค์ท่าน เมื่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระราชินี ทั้งพระชนชีพ ล้วนเป็นไปเพื่อประสบนิกร เพื่อแผ่นดินไทยเป็นสุข แทบไม่มีสิ่งไหนเลย เพื่อสนองสุขของทั้งสองพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้ว กับคำที่พระองค์ตรัส คือปิดทองหลังพระนั้นมีคุณค่ามหาศาลขนาดไหน เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามขนาดไหน นั่นคือสุขที่ปรารถนาของพระบิดรมารดาแผ่นดินทั้งสองแท้จริง มิใช่การอยู่นิ่งหรือประทับอยู่ในปราสาทพระราชวัง ขอกราบผ่านแผ่นดินไปแทบพระบาทพระองค์ทั้งสอง บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้ว ว่าเวียงวังของพระองค์ท่าน คือแดนกันดารที่ได้เสด็จไปพลิกฟื้นให้เป็นแผ่นดินวิมานทองของชาวบ้านผองไทยได้เป็นสุขนั่นเอง ที่ผมเล่ามานี้ก็ประจวบเหมาะ มีเรื่องดีๆมาฝากแฟนๆโรงพยาบาลราชวิถีครับ ตรงวงเวียนอนุสาวรีย์นั่นแหละ เจ็ดสิบกว่าปีผ่านไป โรงพยาบาลราชวิถีขยายเท่าไหร่ก็ไม่พอรองรับคนเจ็บป่วย ปัจจุบันโรงพยาบาลราชวิถีเป็นโรงพยาบาลศูนย์ของกรมการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เพื่อรักษาคนกรุงเทพนะ หากแต่เป็นศูนย์รับส่งต่อผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนจากทั่วทุกภูมิภาคประเทศ เรียกว่าหนักเกินที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดจะรักษา ก็ส่งมาที่ราชวิถี ทุกวันนี้มีผู้ป่วยนอกกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคนต่อปี มารับการรักษา และที่ป่วยฉุกเฉินก็มากกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน รายต่อปี ผมเคยไปโรงพยาบาลราชวิถี โผล่เข้าไป โอ้โห แต่ละห้องรักษาโรค คนรอรักษาเหมือนมดเหมือนปลวก จนนึกสงสัย คนไทย เจ็ดสิบล้านคน น่าจะป่วยกันมากกว่าครึ่ง คนไข้แต่ละรายนั้นจริตไม่เหมือนกัน บางคนก็ดี บางคนก็เอาแต่ใจ แต่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชวิถีเขาดีเหลือเกิน อดทนมีเมตตา อัธยาศัยไมตรีดีกับคนไข้ทุกคน เป็นผมนะ ประหลอดแตกไปแล้ว เพราะแพทย์ดี เจ้าหน้าที่ดี เครื่องมือทันสมัย คนไข้จึงล้นยิ่งกว่าคอนเสิร์ตลิซ่า ตอนนี้เกิดปัญหาขยายแล้วขยายอีกก็ยังไม่พอ ห้องฉุกเฉินมีผู้ป่วยแออัดมากเกินรับรักษาทัน และการส่งผู้ป่วยวิกฤตจากจุดรับส่งถึงห้องฉุกเฉินก็ไม่สะดวก บางครั้งให้การรักษาไม่ทัน ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงพยาบาลราชวิถี ได้ก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน เพื่อแก้ปัญหาและรองรับผู้ป่วย แต่ยังว่าแหละ ยังขาดงบการก่อสร้าง รวมทั้งอุปกรณ์และครุภัณฑ์การแพทย์อีกจำนวนมาก สมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี กรุงเทพ ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี และโรงพยาบาลราชวิถี ได้จัดผ้าป่ามหากุศล ดีต่อใจได้ต่อบุญ เพื่อนำเงินสมทบทุนปรับปรุงสถานที่ จัดซื้ออุปกรณ์ครุภัณฑ์การแพทย์ สำหรับอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ผมทราบจึงนำมาบอกท่าน แต่ละปีคนได้รับการรักษาจากราชวิถีร่วมสองล้านคน ช่วยสละกันสักคนละหนึ่งร้อยบาทก็พอครับ ช่วยกันสร้างโรงพยาบาลเพื่อทุกคน ซึ่งเป็นมหากุศล ก็ส่งเงินตามนี้นะครับ มากน้อยตามศรัทธา หนึ่ง มูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี ตึกสิรินธรชั้นหนึ่ง และอาคารทศมินทราธิราชชั้นสอง สอง โอนเข้าบัญชีเลขที่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโรงพยาบาลราชวิถี ส่งสลิปโอนเงินที่อยู่เพื่อรับใบเสร็จทางไปรษณีย์ใช้ลดหย่อนภาษีได้สองเท่าครับ ไอ ดี Line แอท สี่ ศูนย์ หก ดี วี เอ แซด ดี หรืออีเมล อาร์ เจ หก หก emergency แอท จีเมล ดอท คอม พิธีทอดผ้าป่า สิบแปด สิงหาคม หนึ่งทุ่มเจริญพระพุทธมนต์ สิบเก้า สิงหาคม เจ็ดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา ทอดผ้าป่า ณ ห้องพิบูลสงคราม ชั้น สิบสอง อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลราชวิถี พระครูสมุสุชินปริปุณโณ วัดธรรมสถิตระยอง พระอาจารย์ไพรินทร์สิริวัฒโทโน วัดสังฆทานนนทบุรี และพระอาจารย์สำริด ทิตตสิทธิ วัดถ้ำจุนโท ปฏิปทาราม ตาก ประธานฝ่ายสงฆ์ สอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ถึง เก้า ต่อ หนึ่งศูนย์ห้า หรือ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หก สอง หก ศูนย์ ไม่มีบุญใดยิ่งใหญ่ไปกว่าบุญสร้างโรงพยาบาลแล้วครับ ขอบอก คอลัมน์ คนปลายซอย